สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับสแลอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคน หลังจากเมื่อวานนี้ที่ว่าขึ้นไปเกี่ยวอยู่แคมป์ห้วยนะแล้วเนาะทุกคนหกไร่นะ มีแต่ว่ามื้อนี้นะสิมาเกี่ยวอยู่นา นูนทรายก่อนเนาะแล้วจั่ง ประมาณเก้าโมงนะแม่ใหญ่ปอกสิขึ้นไปมัดแล้วสแลสิขึ้นไปหาบเนาะ ไป ลงก่อนแล้วทุกคน ล้มนำแล้วทุกคนเอ้ย ล้มนำก็มี มีปอกลงเกี่ยว ทุกคน แม่ใหญ่เวิร์นกับแม่ใหญ่แก้วไปเกี่ยวข้าวพู้นเห็นเนาะ <laughs> แม่ใหญ่เวิร์นไปแล้ว พู้น เพิ่นไปนาผักขวยเนาะทุกคน เนาะ เลยกับแม่ใหญ่ปอกสองคนคือเก่ามื้อนี้ จัมโบ้ก็มาแต่เวียกเลิกยังนอนพักผ่อนเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิออกมาหรือบ่มื้อนี้ก็ พ่อใหญ่เพิ่นกวมก็ไปเวียกเพิ่นคือเก่า เกี่ยวอยู่ทุ่งนี้ท่าเนาะทุกคน ประมาณเก้าโมงแล้วจ้ะแม่ใหญ่ปอกสิขึ้นไปมัดแล้วก็สแลสิขึ้นไปหาบัดนี้ ไปบัดนี้เนาะสแลสิลงเกี่ยวข้าวซอยแม่ใหญ่ปอกก่อน บ่มีมือกล้องเลยทุกคน เป็นมือกล้องเอง
ตั้งไว้เทิงเถียงพู้น ที่เกี่ยวมวนกุมพันแห้ง ต่อไปสิบ่ฮู้มื้อนี้เกี่ยวสำบาย บ่ต้องก้ม ยืนตรงไปเลยโลด
เกี่ยวสองคนเด้อ
ยืนเกี่ยวไปเรื่อยๆ เอาตัวยืนก่อน ตัวมันยากปะไว้หั่น ไฮ่เดียวมีฮอดเหมาฮอดห้าง แต่บ่เสมอกัน ตอนเขาก็คงสบายสบาย เพื่อมันสูง
แม่ปอกกินข้าวเช้าทุกคน <laughs> แต่เช้ามาบ่ทันได้ยามันเช้าโพด กินข้าวแล้วเพิ่นสิขึ้นไปมัดข้าวท่าอยู่นาแคมห้วยเนาะ ส่วนสาวแหล่สิเกี่ยวท่าอยู่นี่จักหน่อยแล้วก็สิขึ้นไปหาบ กินข้าวนำกันเด้อทุกคน
มันเด้อกินข้าวเด้ออุปซิว
กินข้าวอูปซิวพุ่นน่ะ
ข้าวต้มจาง
<laughs> กินข้าวทุ่งยางเลยเพิ่นฟ้าว พาขึ้นไปมัดข้าว
อย่างมันบ่แล้ว
เกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้องแม่ยายปอกขึ้นไปมัดข้าวอยู่นาเทิงเนาะ เพิ่นแหละเกี่ยวอีกจักหน่อยก็สิขึ้นไปหาบนำเพิ่นเนาะ แล้วบ่นึงยังแต่จุกนี้น้อยทางกลางเนาะมันทันละแก่คัก กับ ไร่นี้ น้อยหนึ่งนะทุกคนสะแหล่เกี่ยวเบิด แต่ว่า ตอนนี้นะ ฟ้าวขึ้นไปหาบข้าวนำแม่ใหญ่ปอกเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่ปอกคือสิมัดแล้วแล้วล่ะ ไป ทุกคน ขึ้นไปหาบข้าวหน้าเทิง ไป แก่แล้วทุกคน พี่น้องเอาสิย่างขึ้นไปหน้าเทิงพู้น วันเที่ยง ทุกคนแม่ใหญ่ปอกกำลังมัดข้าว เนาะ แม่ใหญ่ปอกมัดข้าวแล้ว เท่านั้นแล้วนะยังสองไร่ ทางพู้นก็จะก็เกี่ยวข้าวอะไรเห็นบ่พี่น้อง แม่ใหญ่ปอกมัดข้าว ส่วนสะแหล่สิเอาเครื่องขึ้นไปไว้ก็ยังหาบขึ้นมาอยู่พี่น้อง ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องมึงดูค่ะควายมันกินอิ่มแล้วมันนอน กินอิ่มแล้วนอนควาย ผูกในสวนก็ห่มนะทุกคน ไปไปเอาเครื่องไว้ทางเที่ยง ทุกคน ฮอดเที่ยงแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็ เซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วก็สิกินข้าวก่อนได้ก่อนสิลงไปหาบนะทุกคนเพราะว่าสะแหล่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะ ตอนนี้ก็เวลาก็จน สิสิบเอ็ดโมงยังแล้วเนาะแม่ใหญ่ปอก็กินหว่างเก้าโมงนี่เพิ่นเอิ้นขึ้นมากินนำเพิ่นว่าทันได้อยากเพิ่นมัดข้าวก่อนมันยังสองไร่เนาะ ส่วนสะแหล่น่ะสิกินก่อนแล้วสิลงไปหาบข้าว ผู้ใหญ่บุญกวมก็ยังไปเวียกเนาะทันละมา จัมโบ้น่ะสงสัยซักเครื่องแล้วก็สิไปเวียกเลยบ่จักจัมโบ้ ไปกินข้าวทุกคน ก่อนมีทั้งอูปลา ปิ้งไก่เด้อทุกคนมื้อนี้นะ นี่เนาะสะแหล่กินก่อนแล้วก็จงไว้ซุม จงไว้แม่ใหญ่ปอกนำ จงไว้พ่อใหญ่บุญกวมพร้อมเนาะสิกินก่อน มาทุกคนมากินข้าวนำกัน มาเด้อทุกคนมากินข้าว กินก่อนหมู่เด้อทุกคนเด้อ ถ้าได้กินข้าวเช้า แจ่วพริกเผาทุกคน มาเลยทุกคน มีแต่ยังลมเย็นๆพี่น้อง คนแม่ยายปอกสิเอาควายลงกินน้ำก่อน เพิ่นว่าบ่พาเอาหาบก็ได้เพิ่นว่า ถ้าบัดสิหาบแล้วปูผ้าตั่งซะก่อนเพิ่นว่า เพราะว่าผ้าตั่งก็ทันละปูเนาะ เอาควายลงกินน้ำก่อนมา <laughs> เพียแม่ แม่ยายปอกคือมื่น <laughs> อ่ะ ควายลงแมบน้ำ ระวังมือนะแม่
อืม
โอ้ แม่
นี่
มันอิ่มโพด
มีแต่มีแต่กล้วยก็ได้ เอาขาลงขึ้นมา ไป
เข้มหวยนี่ เอามันแมบมาแมบน้ำจักหน่อยแล้วจั่งเอาขึ้นแล้วก็ถ้าพ่อใหญ่บุญกวมมาแล้วก็ ปูผ้าตั่งหาบข้าวบัดนี้ทุกคนเลย
ได้แล้วหาหาหา
<laughs> เป็นได้หมื่น
มันลงมือแล้วมันนี่ลง
หมื่น แล้ว
มือขี้ต้มลง แล้วหวยให้คน น้ำบกใหม่ มันก็เป็นขี้ตะเละ
ดูทุกคนไปขี้ตมนี่นะแต่ทางลงมาพู้นทางลงมาแต่เทิง ยืนท่าควายแมบน้ำก็แม่ยายปอกได้ทุกคน เนาะท่านี้ทางหลังมันสิเป็นกอไผ่เด้อทุกคนนะนี่ เป็นกอไผ่ เนาะ น้ำหากะบก ก็แม่ยายปอก อ้า เย็นเด้อทุกคน เนาะ มันมีกอไผ่พร้อมนะพี่น้อง ทุกคนแม่ยายปอกเอาควายขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วเอาควายขึ้นมาแล้ว
มาคือเก่ามาคือเก่ามา อืม
แม่ยายปอกเอาขึ้นมา
ย่านแตะบ่ได้กินบ่ได้
จมไปนั่น มาเลย แม่ยายปอกนอนพักผ่อนจ้ะ เพิ่นยังเป็นกลัวมาหลังจากกินข้าวพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว ลงหาบได้บัดนี้ หาบข้าว หาบแล้วแล้วก็เข้ามา หาบไว้กันแล้วไว้เด้อพี่น้อง ไป ทุกคน แม่ยายปอกกำลังเสียบ แม่ยายปอกเป็นคนเสียบ สแหลเป็นคนหาบ เขาให้หนึ่งได้บ่หกมัดแม่ <laughs> ความขี้ละทุกคนเลย ให้ละหาหกมัด นี่เนาะ
อ่ะ
แม่ยายป๊อก
จ้ะ
เสียบแล้วแล้วที่สแลหา
สาวแหล่กำลังสิหาบ หาบแล้ววันนี้ ไป เอาฮอดในเพิ่นบอกแล้วป้าบอก หาบไปแล้ว บูปลาไปได้หาบก็ได้ <laughs> แหน่ต่ำเลยดิ สาวเฮีย ไปหอดเที่ยงแล้ว ถอก กำลังถอกมาหาก็ได้ล้าวหนึ่ง หนักแห้งวะ
หัวเขาไล่กว่ามิดเขา ไป ที่สองพี่น้อง นี่เนาะให้ได้ที่ว่าเฮากู้เขากินแล้วเฮาก็เอาควายมาผูกกินหญ้าเนาะทุกคน เพราะว่า หญ้าดกให้นะ กินจนอิ่มแล้วก็ยังบ่ยอมหยุดเด้อทุกคนเลย กินหญ้าก่อนก็ยังเล็มคือเก่า <laughs> นะ ให้ละลาวทุกคนเลย พี่น้องหาที่สอง
ส้นสิรุดหาไปแทน เต็ม นี่ไปแล้ว หาแลนก็ได้มันเบา แลนขาห่ม
แม่ยายป๊อกมาแล้วทุกคน ได้แปดหาบแล้วทุกคน หาบที่เก่าบ่เต็มหาบบ่ไหล เอาขึ้นไว้เทิงเตียงพุ่นเนาะทุกคน เถียงไก่แคมห้วยคือเดียวกับนาสะดีมทุกคนนะ เพิ่นก็เลยขึ้นไว้เทิงเถียง เพราะว่าที่สหาสวเพิ่นว่าพายุสิเข้าก็เลยเอาขึ้นเทิงเถียงซะเพิ่นว่าย้านฝนตกพร้อม
ได้บ่ไปนะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสำหรับมื้อนี้ทั้งเกี่ยวทั้งหาบเนาะ ได้ข้าวแปดหาบปลายทุกคนเลยหาบที่เก่ามันก็บ่เต็มอะบ่หลายก็ยัง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสไลด์เด้อบ๊ายบาย